ทายแล้วหวะยังบ่ได้กดทายเลย
ถ่ายแล้ว
แต่อยู่ในน้ำกันยังเอามึงอยู่จัง
ยังไปกับแม่เจ้านะ
หัวฮะ
แล้วพวกเขาที่เขาแนมเบิ่งนะเขาก็เบิ่ง
Happy birthday
Happy birthday
to you
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy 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 birthday to you
Happy birthday to you อย่าไปอย่าไปเอาจังหวะไหม
Happy birthday
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday สันมันเกิดน้องไพ
สันวันเกิดเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อนเขียนคนืที่เปื่อยแล้ว
อืม อ ม
เดี๋ยวจะเปื่อยแล้ว
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Birthday birthday birthday ฮักและเป็นห่วงเสมอฮักและเป็นห่วงเสมอเออ
อ้าวสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
เอ้
โอ้ย
ย
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรว
มีดมามาหาตัด ใจปะ
ย
เอาไข่สองหน่วย
เอามาเอามาตัดเค้กตัดเค้กของหวาน
เออ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
มื้อนี้มี พิเศษพิเศษหน่อยนึงเนาะอืม
มีเซอร์ไพรส์เล็กหน่อย
มีเซอร์ไพรส์เล็กน้อย
อันมีมี ให้ไปเหินความมีดมึงเอามาเป็นแต่ยานเถอะโอ้ยหลังแม่มึง โอ้โอ้กูยันไปเอากูยัน
วันเกิดวันเกิดสาวกูดมื้อนี้นะ
อืม
เอาคือบ่เห็นแล้วอันไทยรูปไทยอย่างแด
โอ้ยแล้วแล้วเว้ยนะ
เอาอีลิน
มาถ่ายรูป
โดย ขี้แบ้
เอากูด
อันอันอันเขาจะเอิ้นลูกอย่างวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อันกล้องนั้นน้องไพ่ก็แบบออกระวังเด้อ
เดี๋ยวไปโซหลานคอยก่อนแม่
สิบ
เดี๋ยวขอโซหลานขอก่อน
ว้าวว้าอยู่หันบ่
อ่า สตรอเบอรี่บลูเบอรี่และอย่างอีกเลย
เอิ้นว่ามากินน้ำแดง
อย่างวะ
ว่าอยู่ใส่เนาะเอิ้นว่ามาดูซิโซว่านี่นะ
อย่าลง
เดี๋ยวว่าเธออยากกินอีกแล้ว
เพราะว่าอันหักสุขภาพเดี๋ยวนี้จะผลไม้
โอ้สิรูดรูดก่อนแล้ว มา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 สิถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูดกูดไปนั่งเบื้องนี้ไหมนั่งเบื้องนี้สิถ่ายรูปให้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะก่อนเคลียร์โต๊ะก่อน
เดี๋ยวจานไม่เฟิร์สไปเอาจานมาไหมน้อยว่ะจานน้อยจานน้อย.
เค้กซิมุนกันละเนี่ย